มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะวันนี้สวัสดีนะคะตอนบ่ายๆเดี๋ยว แก้ง่วงเหงาหานอนนะคะเราก็จะ มาชวนคุณผู้ชม ฟังเรื่องที่น่าสนใจมากนะถ้าใครติดตามเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีสถานการณ์ปัญหาเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพก็ดีหรือสินค้าต่างๆก็ดีการถูกหลอกถูกโกงของผู้บริโภค ในด้านต่างๆเนี่ยมากมายแต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องว่าเราจะจัดการผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายนะฮะใน ออนไลน์เนี่ยอย่างไรนะคะแล้วก็ถ้าใครติดตาม Facebook Live อยู่เนี่ยก็ช่วยกันส่งคำถามมานะคะว่าข้อเสนอของ กลุ่มหน่วยงานของรัฐวันนี้แล้วก็รวมทั้งองค์กรผู้บริโภค เครือข่ายต่างๆที่อยากเห็นการจัดการปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพในสื่อออนไลน์ที่มีปัญหาเนี่ยเรามีแนวทางในการจัดการอย่างไร ท่านแรกที่จะมานำเสนอนะคะ ชื่อคุณมิ้นนะคะให้กำลังใจคุณมิ้นหน่อยนะคะคุณมิ้นจะ มานำเสนอในเวลาที่รวดเร็วไม่เกิน5นาทีว่าข้อเสนอที่สำคัญในการจัดการผลิตภัณฑ์สุขภาพออนไลน์เนี่ยเราควรจะจัดการยังไงเรียนเชิญคุณมิ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่สาลีนะคะค่ะสำหรับดิฉันนะคะมิ้นนะคะก็เป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ระดมสมองนะคะร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะคะหน่วยงานกำกับดูแลร่วมกับองค์กรผู้บริโภคนะคะซึ่งกลุ่มเราเนี่ยก็ได้ข้อสรุปนะคะในการดำเนินการมีทั้งหมด4ข้อนะคะข้อแรกนะคะก็คือ ความร่วมมือในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะผู้ขายแล้วก็ผู้โฆษณาค่ะซึ่งกลุ่มเราก็มองว่านะคะวิธีที่จะสามารถทำให้ความร่วมมือในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลมีประสิทธิภาพนะคะเราก็จะต้องมีเว็บไซต์นะคะซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลหลักนะคะซึ่งเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นฐานข้อมูล หลักในการที่จะผู้บริโภคหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาใช้ นอกจากจะเป็นฐานข้อมูลแล้วนะคะเว็บไซต์นี้ก็จะมีหน้าที่สามารถที่จะแจ้งเบาะแสผู้บริโภคสามารถที่จะเข้ามาแจ้งเบาะแสผ่านเว็บไซต์นี้ได้เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบข้อมูลแล้วก็นำไปดำเนินการโดยที่เว็บไซต์นี้นะคะก็จะลิงก์ฐานข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะหน่วยงานแรกก็คืออย.นะคะซึ่งก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะโดยที่ข้อมูลจากอย.ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลเช่นประกาศผลตรวจวิเคราะห์นะคะผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยหรือว่า คดีตัวอย่างนะคะการกระทำผิดกฎหมายผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะหรือว่ารายชื่อผลิตภัณฑ์ที่อย.เนี่ยมีการประกาศยกเลิกเลขสารบบอาหารไปแล้วนะคะ หน่วยงานที่2นะคะก็คือ EBTA นะคะสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ค่ะต่อไปนะคะก็เป็นฐานข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไม่ว่าจะเป็นบก.ปคบ.บก.ปอท.นะคะในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดค่ะ หน่วยงานต่อไปก็คือสสจ.นะคะในด้านของสถิติผู้เสียชีวิตนะคะจากการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพค่ะ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ซึ่งก็จะมีข้อมูลผลทดสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยค่ะ DBD ค่ะ หรือว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ซึ่งจะมีข้อมูลของผู้ประกอบธุรกิจการค้าออนไลน์ค่ะ กสทช.นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพ หรือว่า ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ ที่ไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เราเห็นว่าน่าจะมีธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ อาจจะมีการแสดงเกี่ยวกับบัญชีธนาคารปลอมนะคะ ให้เป็นข้อมูลให้กับผู้บริโภคได้รับทราบว่ามีการกระทำที่ผิดกฎหมายอยู่นะคะ สำหรับข้อ2นะคะ เป็นความร่วมมือในการจัดการผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ กรณีที่อย.เนี่ยเคยประกาศว่าผิดกฎหมาย รวมถึงการจัดการกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่อย.น่ะยังไม่เคยประกาศว่ามีการกระทำผิดกฎหมายนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เคยถูกอย.ประกาศว่าผิดกฎหมายนะคะ เช่นผลิตภัณฑ์ที่เลขสารระบบอาหารถูกยกเลิกเนี่ย อันนี้เนื่องจากว่าประกาศชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเลขสารระบบอาหารถูกยกเลิกดังนั้น หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ย ทั่วประเทศนะคะ สามารถดำเนินการได้ทันทีเมื่อเราพบการกระทำความผิดนะคะ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการประกาศผลวิเคราะห์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่พบสารอันตรายไม่ปลอดภัย อันนี้นะคะก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการตรวจสอบหลักฐานการกระทำความผิดซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของภาคเอกชนนะคะ กรณีที่เราเจอผลิตภัณฑ์ใดที่ถูกอย.ประกาศ ว่าไม่ถูกต้องนะคะ ก็จะต้อง ห้ามขายแล้วก็ห้ามทำการโฆษณานะคะ โดยเฉพาะ เว็บไซต์นะคะที่มีหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มให้คนอื่นเนี่ยนำสินค้ามาขายในเว็บไซต์ของตนเอง ก็จะต้องมีความรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะต้องร่วมมือกันในการเป็นกองทัพ report ค่ะ เราจะช่วยกัน report โฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ถูกต้อง รวมถึงแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนนะคะ แชร์กันซ้ำๆแชร์ต่อไปนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยถูกอย.ประกาศนะคะ เราก็จะต้องมีการจัดการโดยการที่มีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนนะคะ ออนไลน์หรือว่าทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เราควรจะมีการร่วมมือกับภาคธุรกิจค่ะ ในการที่จะร่วมมือกันนะคะ อย่างเช่นโปรแกรมเมอร์ของ แต่ละส่วนเนี่ยควรจะมาคุยกันว่าจะมีวิธีทำอย่างไรไม่ให้ผลิตภัณฑ์ที่ขายบนออนไลน์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายนะคะ รวมถึงเราควรจะมีระบบการแจ้งเบาะแสข้อมูลที่ง่ายแล้วก็เข้าถึงได้สะดวกสำหรับประชาชนนะคะ ข้อ 3 นะคะ การติดตามส่งต่อเรื่องร้องเรียนนะคะ กลุ่มเราเห็นว่าควรจะมี one stop service ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนกับหน่วยงานรับเรื่องร้องเรียนกลางที่เชื่อมต่อฐานข้อมูลการร้องเรียนของทั่วประเทศนะคะ โดยที่เราเสนอว่าควรจะเป็นฐานข้อมูล one stop service ของหน่วยงาน EDTA นะคะ ซึ่งมีเบอร์โทรศัพท์ที่จำได้ง่ายนะคะ 1212 คล้ายกับเราสั่งพิซซ่านะคะ ทุกท่านนะคะสามารถจำได้เลยนะคะ 1212 ค่ะจำง่ายมากๆ ถ้าเกิดมีเรื่องร้องเรียนอะไรไม่รู้จะโทรไปที่ไหนนะคะ 1212 โทรไปได้เลยนะคะศูนย์รับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ EDTA นะ ค่ะ ซึ่ง EDTA เขาก็จะทำหน้าที่ส่งเรื่องต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็ควรจะมีสถิติรายงานประจำเดือนให้กับประชาชนด้วยนะคะ นอกจากนี้ควรจะมีระบบการ tracking ค่ะว่าเรื่องร้องเรียนที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามาเนี่ยได้รับการดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ รวมถึงหน่วยงานนะคะจะต้องมีการกำหนดระยะเวลาดำเนินการแต่ละขั้นตอนเนี่ยให้มีความชัดเจนว่าจะใช้เวลากี่วันนะคะในการจัดการเรื่องร้องเรียนจากประชาชน และสุดท้ายนะคะที่เรามุ่งหวังนะคะก็คืออยากเห็นภาพการบูรณาการความร่วมมือนะคะในการติดตามแล้วก็ส่งต่อเรื่องร้องเรียนของประเทศไทยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะความร่วมมือในการป้องกันปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมายนะคะ
ยังมีอีกเหรอคะ
ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะเราทางกลุ่มนะคะก็มองว่าเราจะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทุกภาคส่วน ซึ่งแบ่งหลักๆก็คือ4ภาคส่วนค่ะ1คือหน่วยงานกำกับดูแลนะคะก็คือหน่วยงานภาครัฐที่มีอำนาจหน้าที่นะคะ2ก็คือหน่วยงานภาคประชาสังคมทั้งส่วนกลางแล้วก็พื้นที่3ก็คือหน่วยงานภาคธุรกิจแล้วก็4ก็คือสื่อมวลชนซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะต้องร่วมมือกันแล้วก็ช่วยเหลือกันทุกคนจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมมีความร่วมมือแล้วก็รับผิดชอบในการกระทำของตนเองค่ะให้ประเทศไทยเนี่ยมีผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ประชาชนบริโภคเนี่ยปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องมิ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคนะคะเราได้ข้อมูลได้สาระเพิ่มเติมมากมายมีคำถามจากคุณผู้ชมทาง Facebook Live บ้างไหมคะ
มีแต่คนชมค่ะ
อ๋อมีแต่คนชมนะคะโอเคเยี่ยมมากเลยค่ะขอ ข้อเสนอจากกลุ่มต่อไปเลยนะคะเชิญเลยค่ะ เรากำลังถ่ายทอดสดนะคะเพราะฉะนั้นอย่าช้านะคะเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวไม่มีคนดูนะคะตอนนี้คนดูเรา ทำลายสถิติอยู่นะคะอ้าวเร็วครับเชิญเลยครับกลุ่มต่อไปนะคะเชิญเลยนะคะ
รายการเฉพาะกิจ
ไม่ใช่ค่ะโหนกระแสค่ะ <laughs> เรากำลังโหนกระแสอยู่นะคะมาเลยนะคะอ้าวเชิญฮะด้านนู้นก็ได้ค่ะ คนถ่ายเราพร้อมไหมคะที่จะย้ายไปข้างนู้น
ย้ายกระดานง่ายกว่า
มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะคะ ผ่านหน้าคนสวยๆงามๆไปอ๋อเขายกมาแล้วค่ะเขายกมาแล้วนะคะขอบคุณนะคะโอ้คนถ่ายของเรานะคะ ตอนนี้ก็ฟังไปเรื่อยๆนะคะได้เรื่องบ้างไม่ได้เรื่องบ้างไม่เป็นไรวันนี้เล่นตลกอยู่นะคะจำอวดหน้าม่านอีกนะคะ นะคะ จริงๆจะมีเรื่องสำคัญมากนะคะที่พวกเราคุยกันวันนี้ว่าจะจัดการผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผิดกฎหมายนะคะ ได้อย่างไรนะคะไม่ใช่ นี่เป็นเรื่องที่ จัดการไม่ง่ายนะคะเพราะไม่งั้นมันจะมาเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น คนดู 2,400 คนแล้วนะคะ โอ้โห นี่เป็นสถิติที่มากที่สุดตั้งแต่เราไลฟ์ผ่าน Facebook Live มานะคะ โอเคนะคะมาหรือยังคะ ผู้นำเสนอกลุ่มที่3เชิญเลยนะคะ มาหรือยังคะ ใครจะเป็นคนนำเสนอคะเร็ว ใครจะเป็นคนนำเสนอคะ เอากลุ่มนี้เร็ว ตบมือให้กลุ่มที่3หน่อยค่ะ ขอเชิญตัวแทนกลุ่มที่3นะคะ อ้าวคนนี้เหรอคะ แนะนำหน่อยนะคะคุณพวงทองว่องไวนะคะปรบมือให้กับคุณพวงทองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเลยนะคะเต็มที่นะคะ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนกลุ่มที่3มานำเสนอนะคะ ความร่วมมือเนี่ยเราเข้าใจว่าวันนี้เองเนี่ย อยากให้มีรูปธรรมของการดำเนินการ เช่น วันนี้เองเนี่ยความร่วมมือตอนนี้เองเนี่ยมันมีการขึ้นทะเบียนเนาะของสินค้าออนไลน์ในเชิงพาณิชย์อยู่ละแต่ทีเนี้ยเราอยากให้ว่า เป็นไปได้ไหมถ้ามีการจดทะเบียนแล้วเนี่ยอยากให้มีการพัฒนาฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่มีการปรับปรุงแล้วเนี่ยเผยแพร่สู่สาธารณชนนะคะโดยเช่นวันนี้เองเนี่ยฐานข้อมูลมันมีการดำเนินการข้อมูลที่ถูกต้องและเอามาใช้ในการจัดการยังไงบ้างเพราะทุกวันนี้ฐานข้อมูลอยู่ภายใต้องค์กรไม่ได้ถูกเอามาเผยแพร่และตรวจสอบได้สิ่งที่เราต้องการคือเผยแพร่ข้อมูลนี้ใครก็ได้สามารถตรวจสอบได้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นทะเบียนถูกต้องหรือเปล่าอันนี้คือความร่วมมือที่หนึ่งนะคะ แบบกระชับนะคะอันที่สองค่ะความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาเราพบว่าวันนี้ค่ะความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาเป็นไปได้ไหมอย.นะคะ กับเราอะค่ะพบผลิตภัณฑ์ที่มีปัญหาปุ๊บ ยืนยันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่รู้ทันทีว่าอันนี้ผิดนะคะแล้วก็ดำเนินการปรับได้ลงโทษทันทีนะคะไม่ใช่ว่าผ่านไป3เดือนให้เรื่องหายแล้วค่อยมาลงโทษเนี่ยอันนี้มันช้าไปเราไม่ต้องการนะคะและที่สำคัญค่ะอะไรที่เป็นเรื่องฉับพลันผู้บริโภคต้องช่วยกันแชร์เผยแพร่ให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ เช่นวันนี้เราคิดว่าความท้าทายที่หนึ่งค่ะ เครือข่ายผู้บริโภคต้องเฝ้าระวังปัญหาอย่างน้อยหนึ่งเรื่องและเป็นต้นแบบในการจัดการปัญหาที่หนึ่งค่ะเราพบว่าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี่ยเราต้องตรวจสอบว่า โฆษณาจริงหรือเปล่าตามที่ขออนุญาตจริงหรือเปล่ามีสารประกอบที่ถูกต้องหรือมีสารอะไรที่เกี่ยวข้องอันที่สองค่ะทำข้อมูลว่าเขาขึ้นทะเบียนถูกต้องไหมเรารวมไปถึงว่าถ้าพบว่าสองอย่างนี้โฆษณาผิดอะไรผิดและขายทุกภาคเราจะดำเนินการล่อซื้อค่ะล่อซื้อเพื่อมันดำเนินการปรับทันทีอันนี้คือความร่วมมือที่เราอยากเห็นในการแก้ไขปัญหานะคะ อันที่สามค่ะทีนี้ค่ะเวลาการจัดการปัญหาเราคิดว่าการจัดการปัญหาให้เป็นรูปธรรมที่สุดหนึ่งเราต้องการมีการตั้งกลุ่มไลน์ค่ะซึ่งมีคณะทำงานแต่ละภาคทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นผู้ปฏิบัติการส่งเรื่องทุกเรื่องมาปรึกษาหารือและจัดการในคณะทำงานอันที่สองค่ะมีพี่ๆที่เป็นหัวหน้าส่วนงานค่ะเป็นคณะทำงานร่วมในการจัดการปัญหามีการประชุมว่าสมมุติว่าเรื่องนี้เราส่งมาปุ๊บมีปัญหาปุ๊บจัดการเลยในการจัดการในคำว่าที่นี้ปรับจับหรือดำเนินการยังไงบ้างทำออกแถลงข่าวทางทีวี ทางไลน์ทางอะไรให้สาธารณชนได้รับทราบแล้วก็เรามีกลไกที่3ก็คือกลไกของสภาผู้บริโภคในระดับพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับจังหวัดและภาคในการแก้ไขปัญหาอันนี้จะเป็นรูปแบบกรรมการการจัดการปัญหา3ระดับนะคะในการจัดการ นะคะพี่ปุ๋มบอก5นาทีนะพี่นะ สุดท้าย ความท้าทายเราอยู่ตรงนี้ค่ะ เราพบว่าทุกวันนี้ทำอะไรมันเป็นแบบเย็นๆเนาะเราท้าทายตอนนี้เครือข่ายผู้บริโภคท้าทายว่า1เดือนเราจะ1มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกับทางหน่วยงานเกี่ยวข้อง เอามาจัดการเลยค่ะ1ผลิตภัณฑ์1เดือนในการแก้ไขปัญหาเราจะช่วยกันบอกว่าอันที่1เผยแพร่ข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายอย.เจอเราเจอมาช่วยกันเผยแพร่เลยค่ะว่าอันนี้ผิดยังไงบ้างอันที่2ค่ะใช้สื่อในการแถลงข่าวค่ะเราพบว่าสื่อเป็นทีวีก็ตามเนี่ยผู้บริโภครู้เรื่องนี้มากถ้าแถลงข่าวว่าอันนี้มันผิดยังไงเนี่ยมันไม่ใช่จบแค่เพจข่าวแต่เป็นการทำกระแสแล้วก็ใช้เรื่องของ สื่อในรูปแบบไหน fake news หรือว่าอะไรเนี่ยค่ะในการทำงานเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นความกลุ่มของเรายืนยันว่า มีรูปธรรมในการทำงานที่เป็นเครือข่ายเฝ้าระวังจัดการและดำเนินการให้เป็นเขารูปธรรมในการแก้ไขปัญหาขอบคุณมากค่ะ
โอ้ รักษาเวลาได้ดีมากเลยนะคะ นี่เป็นนายกรัฐมนตรีได้เลยนะคะไม่ถึง 5 นาที ขอเชิญตัวแทนของกลุ่มต่อไปเลยนะคะ ถ้าเราทำตามข้อเสนอเหล่านี้รับรองปัญหาเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพผิดกฎหมายลดลงแน่นอน เชิญเลยนะคะ ตัวแทนกลุ่มที่ 3 ชื่ออะไรคะ ส้มโอนะคะ ส้มโอเนี่ยขาวใหญ่หรือว่า อะไรนะฮะ อะไรสยามสยามนะทับทิมสยาม เปรี้ยวหรือหวานคะคุณส้มโอที่จะ
เปรี้ยวอมหวานค่ะ
เปรี้ยวอมหวานโอเคเชิญนำเสนอได้เลยค่ะว่าจะมีการจัดการปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพผิดกฎหมายได้อย่างไรมีแนวทางอย่างไรเชิญรับฟังจากคุณส้มโอได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะส้มโอนะคะจากกลุ่มที่3นะคะที่ทราบไปแล้วว่ากลุ่มที่1กับกลุ่มที่2นะคะได้นำเสนอผลงานได้ดีมากแล้วก็ เป็นไปในทางเดียวกันนะคะกลุ่ม3ก็เลยจะขอพูดในสิ่งที่ไม่ได้มีในกลุ่ม1กลุ่ม2นะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือขอในการร่วมมือเชื่อมฐานข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะอย่างที่กลุ่ม1บอกไปว่ามันน่าจะมีหน้าเว็บไซต์นะคะที่รวม เว็บที่ทางผู้บริโภคหรือว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆหรือเครือข่ายอื่นๆในการใช้ข้อมูลตรงนี้ในการดำเนินการหรือ ทำให้ผู้บริโภคตระหนัก ทางอย.ก็ แบบจะสังเกตได้ว่าทางอย.เนี่ยเป็นหน่วยงานหลักแล้วก็ร่วมๆกับหน่วยงานอื่นซึ่ง ส้มโอคิดว่ามันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะคือมันสามารถมีปลั๊กอินแล้วก็สามารถเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ได้นะคะส่วนที่อยากจะพูดเนี่ยก็คือเราโฟกัสไปที่ผู้ขายมากกว่าพวกผู้ขายผู้โฆษณาเนี่ยอยากจะมีข้อมูลต่างๆเพื่อที่เวลาผู้บริโภคได้รับความเสียหายอ่ะเขาจะได้รู้ว่าในข้อมูลที่ใช้ดำเนินคดีกับเขาเนี่ย มันจะทำให้รวดเร็วขึ้นเพราะถ้าสมมติว่าไปเสียเวลากับการสืบหาผู้กระทำผิดเนี่ยคือมันยากมากนะคะ ก็คืออยากจะให้ทางแพลตฟอร์มหรือว่าหน้าเว็บไซต์หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์นะคะเป็นคนเก็บข้อมูล เกี่ยวกับรายละเอียดสินค้าเลข ID ค้าหรือว่าชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์ติดต่อหรือใบอนุญาตต่างๆนะคะที่ผู้โฆษณาควรจะมีนะคะ ขอบคุณค่ะ ในเรื่องความร่วมมือในการจัดการปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพกรณีผลิตภัณฑ์ที่อย.เคยประกาศว่าผิดกฎหมายหรือผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่เคยประกาศนะคะแต่พบว่าเป็นการโฆษณาผิดกฎหมายนะคะ ทางอย.ก็ได้มีหน้าเว็บไซต์อยู่แล้วซึ่งตอนนี้กำลังจะพัฒนานะคะเป็นหน้าเว็บไซต์ Safety Alert ซึ่งจะรวบรวมเกี่ยวกับคำสั่งที่พักใช้เพิกถอนใบอนุญาตต่างๆหรือว่ายกเลิกเลขสารบบอาหารต่างๆนะคะถ้าเว็บไซต์นี้พร้อมนะคะก็จะได้ ก็ทาง เหมือนกับทางเครือข่ายหรือทางประชาชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าไปดูได้ซึ่งจะรวมของทุกผลิตภัณฑ์เราจะไม่ได้แยกเป็นหน้าเว็บไซต์ต่างๆซึ่งก็มีประโยชน์และสามารถ plug in ไปที่หน้าเว็บไซต์รวมอย่างที่กลุ่มหนึ่งบอกเนาะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ ควรจะมีการสลิปเว็บไซต์นะคะเหมือนของต่างประเทศก็คืออาจจะมีการ pattern บอกด้วยว่าการที่คุณมีเว็บไซต์ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง1 2 3 4ถ้าเกินจากนี้แสดงว่าคุณอาจจะเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ดีหรือว่าผิดกฎหมายเงี้ยก็ให้สลิปออกอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ คุ้มครองผู้บริโภคได้เร็วกว่า อย่างอื่นเนาะค่ะ3นะคะเรื่องความร่วมมือในการส่งต่อติดตามเรื่องร้องเรียนนะคะจากกลุ่มของเราก็คือตั้งจากปัญหาว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วเราอยากจะแก้ไขยังไงนะคะ ปัญหาก็คือรับแล้วเฉยกระบวนการช้าต้องรอติดตามยากไม่แจ้งความคืบหน้า มันก็มีการแก้ไขคล้ายๆกับกลุ่มอื่นของเราก็คือบอกว่าอยากจะมีแบบเป็น SLA คือมีระยะเวลาในการทำงานชัดเจนว่าควรจะมีการตอบผลเบื้องต้นภายใน7วันว่าคุณทำไปถึงไหนแล้วหรือว่าคุณทำไม่ได้หรืออะไรเพื่อลดความคาดหวังของผู้ร้องเรียนนะคะ แล้วก็เรื่องติดตามยากนะคะก็จะมีเลขเรื่องร้องเรียนทันทีที่ส่งไปให้แล้วก็มี tagging เหมือนกับกลุ่มที่1กับกลุ่มที่2ค่ะ ส่วนความร่วมมือเชิงป้องกันปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะก็ ด้วยการที่ ทางกลุ่มที่1ที่2ได้บอกมาแล้วว่ามันจะมีแนวทางอย่างนี้นะคะแต่ก็คือเราคิดว่าทางผู้ขายผู้โฆษณาควรจะมีจริยธรรมนะคะผู้บริโภครู้เท่าทันสื่อโฆษณา แล้วก็ลดอัตราการชดเชยประกันไม่ก็คือจะเนี่ยคือเป็นข้อเสนอ ที่เป็นข้อเสนอจาก เรื่องจริยธรรมกับรู้เท่าทันสื่ออันนี้ก็คือน่าสนใจมากก็คือจะไม่ให้ประกันคุ้มครองในเรื่องของการผลิตภัณฑ์การบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมายที่ เขาเรียก มาจากการหลงเชื่อโฆษณาโอ้อวดเกินจริงนะคะนี่เป็นข้อเสนอค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
อ่ะได้
ลดอัตราการชดเชยหรือประกันไม่คุ้มครองนี่หมายถึงยังไง
ลดอัตราก็คือหมายถึงว่าประกันจะมีประกันสุขภาพโรคมะเร็ง โรคนู้นโรคนี้ค่ะแต่ว่าจะไม่ชดเชยโรคที่เกี่ยวกับการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วเสียชีวิตค่ะ
อ๋อโอ้ยอย่างนี้
ไม่ครอบคลุม
บริษัทประกันก็ได้ประโยชน์ผู้บริโภคก็เสียประโยชน์สิคะ
คือจะให้ผู้บริโภครู้สึกมีความช่างคิดแบบว่าเหมือนมีความนึก ใช่ใช่
ก็เลยลงโทษซะเลยไม่คุ้มครองผ่านการโฆษณา
ใช่
โอเคนะคะอันนี้เดี๋ยวเราก็ได้ฟังนะฮะข้อเสนอจากทั้ง3กลุ่มและคิดว่าเดี๋ยวคงต้องช่วยกันวิเคราะห์ต่อนะคะว่าจากข้อเสนอเหล่านี้เนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราต้องดำเนินการจัดลำดับอย่างไรแล้วก็ทำเป็นแผนปฏิบัติการในปีต่อไปร่วมกันอย่างไรนะคะจากทั้งเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทาง Facebook Live นะคะขอบคุณคุณส้มโอด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณส้มโอด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ